รองเท้าใหม่ฉัน น่าจะใส่ได้หลายวันว่ะ ลาคอสไนกี้ก็สู้ไม่ได้หรอวะ เฮ้ยยายหนู เฮ้ยยายหนู หนูเป็นอะไรไหม แล้วมาทำอะไรที่นี่
หนูตามหาแม่อยู่ค่ะ
แล้วแม่หนูอยู่ไหนล่ะคะ
ไม่รู้
อ่ะไม่เป็นไร ไปจากตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มันอันตราย ไปไป มากับลุง ทีหลังอ่ะ หนูอ่ะอย่าเดินออกไปอย่างนี้นะ มันอันตราย
ค่ะ แต่ อันนั้นรองเท้าเหรอคะ
ใช่จ้ะ สวยไหมจ๊ะ
มันใส่สบายไหมคะ
อ๋อ ก็ดีกว่าไม่มีละหนูเอ้ย
น้ำตาล น้ำตาลอยู่ไหนลูก ว้าย น้ำตาล แก ไอ้ขยะถุน ออกห่างจากลูกฉันนะ แกจะลักพาตัวลูกฉันเหรอ
คุณครับคือผม
อย่าก้าวเข้ามา ไม่งั้นจะแจ้งตำรวจจริงด้วย
คือผมช่วยลูกคุณไว้อะครับ
จะช่วยอะไรของแก สภาพเน่าๆแบบแกเนี่ยนะ จะช่วยอะไรเขาได้ หืมเหม็นก็เหม็น ลูกฉันติดโรคปะเนี่ย
คือลูกคุณอยากข้ามถนน รถจะชน ผมเลยไปดึงช่วยเขาไว้ครับ
แล้วฉันจะเชื่อคนอย่างแกเหรอ สภาพอย่างแกจะลักพาตัวชัดๆ
แม่คะคุณลุงเขาช่วยหนูไว้
นี่แกสอนอะไรลูกฉันฮะ หลอกล่อป้ายยาอะไร ฮะ คอยดูนะจะแจ้งตำรวจมาจับแก ไปน้ำตาลกลับบ้านลูก ไปนั่งเลยจะตัวดี น้ำตาลที่หลังหนูต้องระวังตัวนะ ห้ามอยู่ห่างจากแม่เข้าใจไหม
แต่ว่าคุณลุงคนนั้นเขาช่วยหนูไว้นะคะ
น้ำตาลหนูยังเด็กไม่รู้เท่าทันมิจฉาชีพหรอก จำไว้นะต่อไปเนี้ย ห้ามไปไหนกับคนแปลกหน้าเด็ดขาด ขวัญเอ้ยขวัญมา
กลับกันมาแล้วเหรอแม่ลูก
น้ำตาล ไปที่ห้องแต่งตัวก่อนไป
ค่ะคุณแม่
พี่เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะทำไมหน้าเครียดๆน้ำตาลทำอะไรหรอ
ก็วันเนี้ยน้ำตาลเกือบโดนลักพาตัวดิ
ฮะลักพาตัวเหรอ ยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ก็ฉันหันไปคุยโทรศัพท์ แล้วหันกลับมาอีกทีอ่ะน้ำตาลก็หายไปแล้ว ไปเจออีกทีก็อยู่กับคนจรจัดข้างถนน หยี คิดแล้วก็สกปรก นี่เป็นบ้าด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ย พี่เดี๋ยวนี้ต้องระวังมากๆเลยนะไอ้พวกแก๊งลักพาตัวเด็กอะเยอะมากเลย
แกก็ช่วยพี่ดูด้วยละกัน
อืม อืม น้ำตาลแคะกระปุกเอาเงินไปทำอะไรอะ หรือว่า เอาไปเติมเกมแน่เลย อย่างนี้ต้องโทรหาพี่ป๊อปอยู่แหละ
ฮ่า วันนี้เก็บได้เยอะไหมเนาะ จะพอขายได้สักกี่บาทนะ ไอ้รองเท้า มันก็จะขาดอยู่ละ เมื่อไหร่จะพอเก็บได้ซื้อรองเท้าดีๆเขาสักคู่เนาะ ไม่เป็นไร ป่าท้อต้องมาก่อนแล้ววะเอาไว้ก่อนเด้อ
คุณลุงคะ
อ้าวหนู ลงกับแม่อีกแล้วเหรอคะ
ไม่ค่ะ หนูมาหาคุณลุง
มาหาลุง มาหาทำไมล่ะคะ เงินอะไรเนี่ยไม่ใช่น้อยเลย ขโมยใครมาหรือเปล่าคะ
หนูไม่ได้ขโมยค่ะ หนูหยอกกระปุกไว้ หนูให้คุณลุงไปซื้อรองเท้าใหม่ค่ะ รองเท้าคุณลุงเก่าแล้ว
ไม่หรอกค่ะลุงไม่เอาหรอกหนูเก็บไว้เถอะขอบคุณมากนะ
เฮ้ยไอ้แก แกจะมาทำอะไรหลานฉันวะ
เปล่านะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
นี่แกหลอกให้ลูกฉันเอาเงินมาให้เหรอไอ้ขยะสังคม น้ำตาล มันขู่อะไรหนูลูก
เขาไม่ได้ทำอะไรหนูเลย หนูเป็นคนเอาเงินให้เขาเอง แม่ไม่ฟังหนู เลย
น้ำตาล แล้วหนูเอาเงินมาให้มันทำไม แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับมันอีก
ถ้าแกมายุ่งกับหลานฉันอีกแค่นิดเดียวนะ ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
เออคือขอโทษนะคะ คุณใช่ผู้ปกครองของน้องคนนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ มีอะไรเปล่าคะ
เออฉันจะมาขอโทษนะคะ ฉันเป็นคนขับรถคันนั้นเอง คือฉันขับรถเร็วไม่ทันระวังนะคะ ก็เลยเกือบเฉี่ยวลูกคุณไป แต่ดีนะคะที่คุณลุงคนนี้มาช่วยไว้ทันค่ะ ถ้าไม่ได้คุณลุงเนี่ย น้องต้องแย่มากแน่ๆเลยค่ะ
แล้วนี่คุณเกือบขับรถชนเด็ก แล้วไม่คิดจะลงมาดูบ้างเหรอ
เออคือฉันขอโทษจริงๆนะคะ คือฉันรู้สึกผิดมากๆเลยอะค่ะ ฉันขับรถเร็วไม่ทันระวังจริงๆนะคะ ฉันอะก็เพิ่งกลับมาเปิดกล้องหน้ารถดู ก็เลยเพิ่งรู้เนี่ยแหละค่ะ ฉันรู้สึกผิดก็เลยจะมาตามหาน้องกับคุณลุงเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยดันมาเจอพวกคุณพอดี
ผมอ่ะ ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใครเลยนะครับ
แม่อย่าว่าคุณลุงเลยนะคะ คุณลุงเขาช่วยหนูจริงๆ
จริงๆนะคะ ถึงคุณลุงจะเล่ร่อนแต่คุณลุงเป็นคนดีมากๆเลยนะคะ ฉันอะผ่านแถวนี้เจอคุณลุงเขาตลอดเลยค่ะ
น้ำตาล แม่ขอโทษนะคะ ที่แม่เป็นห่วงหนูมากเกินไปจนไม่ได้ฟังอะไรเลย
ไม่เป็นไรค่ะ คุณลุงน่าสงสาร คุณลุงไม่มีรองเท้าใส่
งั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราซื้อของไปขอบคุณคุณลุงกันดีไหมคะ
ค่ะ
เอ๊ะเก่งมากมา
คุณลุงคะ
อ้าวหนู มาได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวคุณแม่ก็ดูอีกหรอก
ฉันไม่ดุแล้วล่ะค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉันโวยวายใส่อะโดยที่ไม่ฟังเหตุผลอะไรเลย
ไม่เป็นไรครับ ผมอ่ะโดนจนชินซะละ
เนี่ยค่ะ แทนคำขอบคุณแล้วก็คำขอโทษค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ
อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาทำธุระแถวนี้เหรอคะ
พอดีฉันเห็นคุณลุงเป็นคนดีนะคะ ก็เลยอยากจะชวนไปร่วมงานที่บริษัทฉันตำแหน่งคนสวนยังว่างอยู่นะคะ คุณลุงสนใจไหมคะ
ทำครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะคะคุณลุงได้งานทำแล้ว
เย้
เดี๋ยวล้มนะลูก